ทนายผู้การจ๋อบุกยื่นหลักฐานยันความบริสุทธิ์ขอผบ.
อัจฉริยะเนี่ยไปร้อง ไว้กับ
ตร.ตรวจสอบข้อเท็จจริง 4 พฤศจิกายน
ถามนิดฮะ ในฐานะเป็นทนายท่านผู้การนะครับ
2567 นางสาวอาชิรยา
ในเบื้องต้นนะศาล
ธนาพีรพงศ์ทนายความของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเข้ายื่นหลักฐานต่อพลตำรวจเอกกิตติรัตน์
ต้องนำเรียนก่อนนี้นะคะว่าในส่วนของคดีของศาลชั้นต้นหรือคดี
พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อชี้แจงข้อกล่าวหาที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่อ้างว่าพลตำรวจตรีธีรเดชมีส่วนเกี่ยวข้องในการสั่งยุติคดีสว.อุปกิต
ที่ถามถึงเนี่ยค่ะ มันเป็นคนละคดีกันกับ จเรตำรวจ
ปาจริยางกูรที่พัวพันกับยาเสพติด
ซึ่งคดีแล้วมันแยกออกจากกัน
และย้ายผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไม่เป็นธรรม
ซึ่งคำพิพากษานั้นนะคะมันเป็นคำพิพากษาที่เขาพิพากษาจำเลยซึ่งหมายถึงคุณอัจฉริยะนะคะซึ่งไม่ได้ผูกพันกับทางผู้การส่วน
นางสาวอาชิรยานำหนังสือมติปปช. ซึ่งมีผลว่าไม่ชี้มูลความผิดมอบผ่านให้แก่พันตำรวจเอกโพธิรัตน์ยิ้มเพชรเพื่อให้ผบ.ตร.พิจารณาประกอบการสอบสวนเพิ่มเติมโดยยกประเด็นข้อพิรุธ
หลักฐานพยานหลักฐาน เราก็มั่นใจว่าเราก็สามารถใช้เป็นในชั้นอุทธรณ์นะคะ
ว่าคำให้การของพยาน 10ปาก มีข้อความเหมือนกันเกือบทุกตัวอักษร
ผู้การจ๋อเป็นโจทก์ฟ้องคุณอัจฉริยะค่ะในข้อหา
คล้ายกับก๊อปปี้สำนวนกันมา ซึ่งอาจกระทบต่อความเป็นธรรมในการพิจารณาของจเรตำรวจ
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็แจ้งซึ่งคำสั่งที่ย้ายอะค่ะในสืบนครบาลน่าจะย้ายเป็น100ท่านนะคะ ซึ่งการโยกย้ายนั้นมันเป็นวาระการโยกย้ายปกติอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ได้แต่งตั้งนอกวาระใช่ไหม
ไม่ใช่นอกวาระค่ะเป็นวาระปกติ
อ๋อวาระประจำปี
ค่ะก็ปปช.ค่ะมีมติเป็นที่สุดแล้วนะคะว่าผู้การสืบนครบาลและผู้การจ๋อนะคะ ไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องนะคะ
นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าพลตำรวจตรีธีรเดชได้ยื่นฟ้องนายอัจฉริยะข้อหาหมิ่นประมาทและให้การเท็จซึ่งคดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องแต่ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนของการอุทธรณ์ ด้านนายอัจฉริยะซึ่งเดิมจะเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อยื่นเรื่องให้ผบ.
อัจฉริยะเนี่ยไปร้อง ไว้กับ ในคดีแรกอยู่แล้วซึ่งปปชเนี่ยก็
ตร. เร่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยในประเด็นของพลตำรวจตรีธีรเดชแต่กลับยกเลิกการเข้าพบอย่างกระทันหันโดยไม่แจ้งเหตุ